ผ้าขี้ริ้วลอยพริกยั่วๆจ้า อืม กินกับสายบัวแล้วก็มีมะระด้วยนะคะ อันนี้มะระขมนะคะมะระจีนค่ะ ไม่ใช่มะระหวานนะคะ อืม อร่อย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมากินผ้าขี้ริ้วลอยพริกค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือพริกมาแบบจุกๆอีกแล้วค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของผักสดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะระค่ะ อันนี้ก็คือมะระหวานนะคะ ไม่ใช่ค่ะมะระจีนค่ะมะระขมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสายบัวด้วยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปกินกันได้เลยจ้า อืม กรอบนุ่มเด้ง อร่อยมากทุกคน กินกับสายบัวแล้วก็มีมะระด้วยนะคะ อันนี้มะระขมนะคะมะระจีนค่ะ ไม่ใช่มะระหวานนะคะ อืม อร่อย สำหรับผ้าขี้ริ้วนะคะ ส่วนมากไอก็จะเห็นที่เขาเอาไว้ กินตามร้านหมูกระทะแบบนี้ค่ะ ก็คือต้องทำให้สุกก่อนเนาะไอก็ไม่รู้นะทุกคนว่าเขาทำมาจากอะไรสำหรับใครที่รู้นะคอมเมนต์บอกไอหน่อยนะคะ ว่ามันทำมาจากอะไรนี่ มันเหมือนเครื่องในของวัวเลย แต่ทำไมมันใหญ่จังไอก็งงอยู่ สำหรับคนที่รู้ข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกไอได้หน่อยนะคะ อืม สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นน้ำยำนะคะ น้ำยำแบบ ใส่พริกแบบจุกๆเลยค่ะ เนี่ย อืม ดูค่ะ สายบัวอร่อยมาก ขออนุญาตใช้ตะเกียบนะคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ เผ็ดอยู่นะ อย่าว่าไม่เผ็ดนะ เผ็ดแต่อร่อยค่ะ อืม กินกับมะระ สำหรับผ้าขี้ริ้วไอก็ซื้อมาจากแมคโครนะคะ แล้วก็มาต้ม เอามาล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วก็เอามาต้ม ต้มใส่พวกอ่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่างเงี้ยเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ เพราะว่าซื้อมามันก็ค่อนข้างมีกลิ่นที่จะคาวนิดนึงเนาะ พอมาต้มแล้วก็อร่อยทุกคน สำหรับใครที่ชอบกินกับน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่วแบบเนี้ยไอ้ว่าก็อร่อยนะ เหมือนจุนะ จุผ้าขี้ริ้วเนาะ อืม เสียงฟันกระทบกันค่ะ ช่วงดึงฟันใหม่ๆ ฟันมันก็จะชอบแบบ เสียดสีกันกระทบกันค่ะ เหมือนมันยังไม่เข้าที่อะไรแบบนี้ค่ะ หูยเผ็ด แต่แซ่บ อืม สำหรับเมนูนี้ทุกคนลองไปทำกินดูนะคะ ที่ร้านไอไม่มีขาย อันนี้ไอนึกอยากกินก็เลยแบบอ่ะ ลองเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูก่อน อร่อยดี ถ้าได้น้ำจิ้มแจ่วแบบขมๆสักถ้วยคงจะเลิศเนาะ กินกับผัก เพราะว่าอันนี้เขามีความกรอบค่ะ หนึบๆกรอบๆ อืม สายบัวค่ะ อันนี้ก็เป็นบัวแดงนะคะ สำหรับสายบัวก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้เรื่องอาหารการกินเราต้องแบบ พิถีพิถันนิดนึงเนาะอันไหนพอทำเองได้ก็ทำค่ะ โรคภัยไข้เจ็บเยอะมากค่ะช่วงนี้ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดไม่ว่าจะเป็น อากาศพายุอย่างเงี้ย คืออะไรก็ไม่มีความแน่นอนค่ะวันนี้ร้อนมาก พรุ่งนี้ก็ฝนตกน้ำท่วมงงงงเหมือนกัน อืม ทุกคนดู ชิ้นใหญ่มาก เผ็ด แต่อร่อย อืม อืม แซ่บ เผ็ด อืม สำหรับคลิปนะคะ ไอ้ก็แบบ ขอกินไปด้วยคุยไปด้วยเนาะ กินอย่างเดียวอาจจะน่าเบื่อเนาะ ถ้าไอมีโอกาสไอก็ จะไปถ่ายข้างนอกด้วยอย่างนี้นะคะ ถ้าแบบฝนตกอากาศไม่เป็นใจอย่างเงี้ยก็ถ่ายในสตูดีกว่าเนาะทุกคน แล้วเสียงกินแบบมันฟินกว่าไงถ่ายในสตู เผ็ด <laughs> ทุกคนถ้าไอกินไม่หมดอย่าว่ากันนะคะ เอาเท่าที่ไหวเนาะเพราะว่า ไอก็ต้องเซฟสุขภาพไอด้วยค่ะเดี๋ยวถ้าสุขภาพเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ร่างกายเป็นอะไรขึ้นมา เดี๋ยวไอจะทำคลิปให้ทุกคนดูไม่ไหวค่ะ อืม ทุกสิ่งอย่างก็อยู่ในความปริมาณที่พอเหมาะเนาะ อร่อย ชอบกินเลยมากเลยค่ะสายบัว รสชาติก็จะออกแบบ จืดๆกรอบๆ ส่วนมะระนะคะ หวานค่ะ <laughs> ไม่ใช่ มะระขมนะคะ แต่ก็อร่อย น้ำมูกไหลแล้วค่ะ อืม อร่อย แต่อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ กินไม่หมดเลยค่ะ ขอเคี้ยวให้หมดก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะ สำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ